ขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวอ่ะตอนนี้เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับตอนนี้เกิดปัญหานิดหน่อยผมสลับกล้องบ่ได้พี่น้องนะครับ ยากแห้งนะครับ ทุกวันนี้ ทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ทุกคน ทุกวันนี้นะครับเห็นอย่างยากยากพี่น้องนะครับ ไลฟ์สดนะครับกับกล้องฮอตกับบ่ได้นะครับ และเก้าอี้ผู้ละโต <laughs> เก้าอี้คนละหนึ่งตัวนะจ้าทุกคนนะครับเก้าอี้คนละหนึ่งตัวขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับเก้าอี้คนละหนึ่งตัวนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะนะครับ จะเปิดตรงนี้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะ เปิดตรงนี้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะ ใครพร้อมแล้วนะครับใครพร้อมแล้วรบกวนคนละหนึ่งแชร์นะครับใครพร้อมแล้วรบกวนคนละหนึ่งแชร์นะครับผมขอคนดู สองพัน คน ปุ๊บเปิดปั๊บเลยสีกซ่องเลยพี่น้องนะครับ สีกซ่องนะตอนนี้เลยนะครับคนดู สองพัน คนนะครับ ขอให้รวยขอให้รวย นะครับประจำวันที่หนึ่ง มีนาสองห้าหกสี่นะครับ ซองประจำวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกสี่นะครับประจำวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกสี่นะทุกคนนะครับขอให้รวยนะครับขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปังนะครับ ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปังทุกๆคนนะครับใครที่เข้ามาแล้วขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวนะครับเก้าอี้ในที่นี้ก็คือแชร์นะทุกคนนะครับ อ่าเก้าอี้หนึ่งตัวก็คือหนึ่งแชร์นะพี่น้องนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะมีสายด่วนให้นะครับพรุ่งนี้จะมีสายด่วนให้นะครับพรุ่งนี้จะมีสายด่วนให้นะประมาณเที่ยงคืนนะครับประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับนะไผ่ท่านแน่นอนมืออื่นนะครับจะมีให้ในกลุ่มนะครับอ่ะย้ำเฉพาะในกลุ่มนะครับใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ แอท ที โอ อี วาย เอช ดี นะครับเข้าไปในไลน์เด้อพี่น้องนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ขอฟันตัวนี้นะทุกคน งวด <laughs> มันกลับหัวนะครับทุกคนมันกลับหัวค่อยๆเบิ้งนะครับผมจะค่อยๆเปิดให้ทุกๆคนดูนะครับมันจะกลับหัว นะครับกลับหัวเล็กหน่อยนะครับทุกคน นะ ขอฟันแปดนะทุกคนนะครับ หนึ่งมีนาสองห้าหกสี่นะครับฟันแปดนะครับ ฟันแปดนะครับอ่าใครได้เลขแปดมาเออ โมเมนดิอ่าหกสี่สี่หกเก้าสี่สี่เก้าก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะแล้วแต่ความชอบนะครับต่อมานะ สุดท้ายนี้ขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆแคปไว้เลยนะ แคปไว้เลยทุกคนแคปไว้เลย แคปไว้นะทุกคนแคปไว้แคปไว้ นะครับแคปไว้หน่อยนะครับแคปไว้หน่อยนะครับ อ่าแคปไว้เด้อแคปไว้เด้ออ่ะนับหนึ่งถึงห้านะครับนับหนึ่งถึงห้านะนับหนึ่งถึงห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแคปไว้เด้อพี่น้องอ่ะโอเคครับผมนะโอเคโอเคจ้ะ ดูไม่เข้าใจนะครับใครดูไม่เข้าใจนะ สำหรับใครที่ดูไม่เข้าใจนะทุกคนนะครับเลขตามนี้เลยเด้อ ประมาณนี้นะครับทุกคนนะประมาณนี้เลยนะ แคปไว้แคปไว้นะครับแคปไว้ ดูไม่เข้าใจแคปไว้เด้อพี่น้องนะครับ ดูไม่เข้าใจแคปไว้นะครับแคปไว้นะ อ่า แคปไว้นะครับทุกคนนะใครไม่ชอบตัวไหนก็ไม่เป็นไรตัดออกนะครับ ตัดออก นะครับโชว์ยัง นี่ตอนนี้ก็อยู่ตัวแล้วนะครับอ่ะ ก่อนจากกันนะทุกคนก่อนจากกันนะครับทุกคน ก่อนจากกันไปนี้นะครับขอให้ทุกทุกคนนะครับร่ำรวยนะครับร่ำรวยทั้งเงินทั้งทองนะครับแล้วก็ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับนะสุขภาพแข็งแรงนะครับนะ ก็ บสองโตก็สามโตนะครับไม่บนก็ล่างนะครับนะทุกคนขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับ ถูกเลขนะครับถูกเลขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับถ้าถูกคันถือเลขมาสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงมันก็ ถือเลขไป หลายสำได้มันก็สำนันนะครับ นะ ก็ นะครับอวยพรกัน ทุกคนอวยพรกลับมาผมก็อวยพรกลับไปนะครับนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนนะครับร่ำรวยนะครับ นะครับงวดนี้นะครับงวดนี้ต้องเป็นของเรานะครับสู้ๆนะครับสู้ไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับไปแล้วครับทุกคน โชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้